เอา เอาทางนี้ก่อนพี่น้อง อืมเจือนให้พี่น้องเมืองน้ำนี่เอา นี่ให้พี่น้องเมืองน้ำเนี่ย โอ้ย โอ้ยเมืองพี่น้องครับครับอืม มาเด้อมาเด้อมึง โอ้ย อืม อืม ติดเอ็นมันหน่อยๆ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบนะครับ อยู่ทงไห่ทงนาเก่าพี่น้อง ได้ขาหมูย่างมาพี่น้องมาหอนๆเลยย่างแล้วไม่ไหม้เมื่อกี้พี่น้องมึง เหลืองโอ้ไปตาแสบแห้งพี่น้อง ยกขาหลังมันมาทั้งขานะครับ มาครับนี่ครับเป็นน้ำจิ้ม พริกสดปรุงสมๆพี่น้องแบบไข่ๆซีฟู้ดนี่แหละ ใส่หากผักชีเข้าไปยังหอมพี่น้องมากับข้าวเหนียวคือเก่าครับ ครับแต่ก่อนที่แสบนะครับสำหรับอิแอบแซบเนาะ <laughs> มันก็ต้องมีของจรรโลงใจ มีของเรียกน้ำย่อยนะพี่น้องเด้อ ก็ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวนะครับอย่าว่ากันนะครับ แก่ข้าวแล้วกินยังก็แสบ ผมบ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวตามนะพี่น้อง เดี๋ยวก็บ่ได้ สนับสนุนให้แก่ข้าวนะครับ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวพี่น้องขออนุญาตนะครับผม โอ้มากับบรรยากาศเขาเขียวๆพี่น้อง ย่างเพิ่งแล้วเมื่อกี้พี่น้อง มึงโอ้ ชิมก่อนพี่น้องอืมมักแสบอยู่ดอกมึงเหลืองๆเลย อืม มาลองจิ้มน้ำจิ้ม อืม โอ้ ทานเลยพี่น้อง มามาพี่น้องมามา อืม หนึ่งพี่น้องมึง อืม อืม เอา เอาทางนี้ก่อนพี่น้อง อืมเจือนให้พี่น้องเมืองน้ำนี่เอา นี่ให้พี่น้องเมืองน้ำเนี่ย โอ้ย เมืองครับ โอ้ยมึงพี่น้องครับครับ มาเด้อมาเด้อมึง โอ้ย อืม อืม ติดเอ็นมันหน่อยๆ อืม ขอเนื้อห้องท้อง อืม มันมันแห้ง ยังหอม นุ่ม อืม มองจำๆให้พี่น้องมันนะ อืม ย่างนุ่มเลยพี่น้อง อืม มองเอ็นมัน เอามองนี่มั้งนะ อืม จำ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  ย่างหมูนี่เขาบอกว่าอย่าอย่าย่างให้มันแหมแห้งพี่น้อง ย่างให้มันจำจำมันสิ มันสิหอม เอาเอาตรงจำจำให้พี่น้องมึง มึงครับ อือ นุ่ม อืม จะทิ้งไม่ได้พี่น้อง นี่ที่เด่นมัน อืม อืมเอ็นย่างกับแซ่บ ไข่ๆก็ขางัวหม่องหนึ่งคือ ช่วงเอ็นมันจะมี ขาลายอืมเนี่ย เอาส่วนนี้นะพี่น้อง อืม อืม ว่าจะเอาถุงมองให้พี่น้องเมืองนั่นนี่ เอาหำแหมกันนี่เอา อืมหอม อุ้ยมัก ฝีมือไป <laughs> ผมมักเองพี่น้อง โอ้ อืม อืม เดี๋ยวแถบตรงนี้น้ำอยู่ พอได้แบบนี้ก็เลย ไม่อยากกินข้าวหลาย เอามาห้องท้อง เพราะว่ากินแบบกับแกล้มสิมันแสบกินเด่นพี่น้อง บ่ผิดหวังเลยครับ หมักช้ำๆมัน อืมหมักติดเอ็นมันสิ ที่กรุบๆแล้วหอมไฟขึ้นมาเลยพี่น้อง ตรงที่มันเป็น ไอ้ซิบๆแน่เดือดซิบๆแน่เนี่ย มันที่นุ่ม ห้องทองไปน้ำเขา มันได้ความหอนน้ำพี่น้อง มันหอนไม่ได้แสบน้ำ อืมนี่ก็ได้ความหอมจากไฟ อืมแล้วก็มักแสบอืม อืมตัวนี้แบบนุ่มๆ แล้วถ้าแบบแห้ง อืม ก็จะได้ความหอมพี่น้อง อืม อืม มันจิ้มกับแซ่บมักแซ่บ เอ้า นี่แซ่บเลย เดี๋ยวสิเฉือนเอาหม่องเอ็นพี่น้อง อืมขาวเนาะ นี่เอ็นพี่น้อง กินแบบมันห่อนปาดไปกินแต่ละน้อยสิพี่น้อง อืม ได้ฟิลดี ในเมืองมนุษย์นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> อยากกินนั่นก็กิน กินที่มันแซ่บ เอ็นมัน อืม กรุบๆเลยพี่น้อง อืมกระดูกอ่อน อืม อืมหอมครับ อืม ไขคอมันพี่น้อง มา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  <laughs> มาครับมาแซ่บๆโดนน้ำมันเหมือนผมนะ เอ็นมันพี่น้อง เนี่ยปลาดอกเทละน้อยมันห่อนนี่พี่น้อง จับ มาครับมามาขาหมูย่าง
เอาไปโรงเรียนกลับมา
มาด้วยมากินน้ำกันด้วย มากินมา เวลารถเป็นน้ำมันเหมือนพี่น้อง
เบิ่งคนชูมือนะ ครับลุงนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับกินมาลูก
ยังว่ามาโรงเรียนมาไข่ว่าสิพาไปเนาะ
เอาบ่ อ๋อไข่บ่
กระเบิด
กินหมูวะเนี่ยหมูย่าง
ไปซื้อ มีหอดปลาเข็งยักษ์
โอ้โห
อะไรปลาเข็งยักษ์
ได้น้ำมันแล้วบ่
บ่
อ๋อ
มาเบิดก่อน
กินข้าวมากันมายังนี่
อันฮับหลานมาตะโรงเรียนมันมามันไข่มาตะ
มามากินขาหมูเนี่ย เอาสั่นปิดคลิปกันให้เพิ่นจะได้กินน้ำ เพิ่นบ่กล้าเข้ากล้อง ครับ เดี๋ยว มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวที่เพื่อเพิ่นอยากแซ่บน้ำเนี่ยเพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง มื้อนี้จัดเป็นขาหมูย่างนะครับย่างมาเป็นขาเลยเอาขาหลังมาย่าง ครับ
เพิ่นคือบ่
โอ้ยแซ่บเลย <laughs> ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็เยียบแสบด้วยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนรับแขกก่อนเพิ่นรถน้ำมันเมืด เพิ่นว่าให้คนไปซื้อละแต่ทีนี้เนี่ยมันยังห่อนๆแสบๆอยู่ เพื่อเพิ่นอยากน้ำนะครับจากพี่น้องไปก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ